ตามราคาท้องถิ่น เป็นเงินจำนวน 6,000 บาท โอนเพิ่มครั้งนี้จำนวน1รายการ เป็นเงินจำนวน 6,000 บาท ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2560 ให้เป็นอำนาจอนุมัติของสภาท้องถิ่น ขอได้โปรดนำเสนอต่อที่ประชุมสภาเทศบาลตำบลช่อแฮ ในสมัยประชุมนี้ ขอบคุณครับ
มีสมาชิกสภาท่านใดจะอภิปรายบ้างครับ เมื่อไม่มีสมาชิกสภาท่านใดผมขอมติ เพื่อตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ครับ ขอมติที่ประชุมครับ
ที่ประชุมมีมติเห็นชอบค่ะ
ระเบียบวาระที่ 6 เรื่องญัตติขอความเห็นชอบในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2564 ครับ
ครับเรียนประธานสภาเทศบาลตำบลช่อแฮที่เคารพและท่านสมาชิกสภาเทศบาล ที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้าขอเสนอญัตติเพื่อรับความเห็นชอบแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจง เงินงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ค่าครุภัณฑ์ยานพาหนะขนส่ง เพื่อจ่ายเป็นค่าจัดซื้อรถพยาบาลฉุกเฉินรถกระบะ กระบอกสูบไม่ต่ำกว่า 2,400 ซีซี หรือกำลังเครื่องยนต์สูงสุดไม่ต่ำกว่า 110 กิโลวัตต์จำนวน 1 คัน ตามบัญชีราคา ข้อความเดิมเพื่อจ่ายเป็นค่าจัดซื้อรถพยาบาลฉุกเฉิน หรือรถกระบะ ปริมาตรกระบอกสูบไม่ต่ำกว่า 2,400 ซีซี หรือกำลังเครื่องยนต์สูงสุดไม่ต่ำกว่า 100 กิโลวัตต์จำนวน 1 คัน ตามบัญชีราคามาตรฐานครุภัณฑ์ โดยมีลักษณะดังนี้ เครื่องยนต์ดีเซล 4. ห้องพยาบาลมีตู้ใส่อุปกรณ์และเวชภัณฑ์ 5. มีวิทยุคมนาคม FM พร้อมอุปกรณ์ 6. เครื่องสัญญาณไฟฉุกเฉินพร้อมเครื่องขยายเสียง เข็นได้ 2. ชุดช่วยหายใจชนิดใช้มือบีบสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ 3. เครื่องส่องกล้องเสียง เครื่องดูดของเหลวใช้กับไฟรถยนต์ 4. เครื่องวัดความดันโลหิต ชนิดติดผนัง 5. ชุดป้องกันกระดูกคอเคลื่อน 6. ชุดเผือกลม 7. ชุดใช้ออกซิเจน แบบ จังหวัดแพร่ที่พล 0014.3/57 789 ลงวันที่ 24 พฤษภาคม 2564 แจ้งว่าจังหวัดแพร่จะดำเนินโครงการจัดที่ดินทำกินให้กับชุมชน เขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าก่อนและป่าแม่สาย ท้องที่ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ เนื้อที่ เพื่อดำเนินการจัดระเบียบการใช้ประโยชน์ที่ดิน โดยการนำที่ดินที่มีผู้ครอบครองมาจัดระเบียบและบริหารจัดการที่ดินทำกิน และป่าไม้ อย่างเป็นระบบ ลดปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้ ปัญหาความขัดแย้งเชิงพื้นที่ พัฒนาการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างเหมาะสม และช่วยเหลือประชาชนยากไร้ ไม่มีที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย ได้ใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ตามรายละเอียดตามโครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าแม่กอนและป่าแม่สาย และแผนที่แสดงขอบเขตพื้นที่โครงการจัดที่ดินทำกินให้กับชุมชน เขตป่าสงวนแม่กอนแม่สาย ท้องที่ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ดังนั้นกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและถูกต้องตามระเบียบคณะกรรมการพิจารณาการใช้ประโยชน์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขในการใช้พื้นที่เป็นสถานที่ปฏิบัติงานหรือเพื่อประโยชน์อย่างอื่นของส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติ พุทธศักราช 2563 จึงขอให้พิจารณาโครงการในการประชุมสภาเทศบาลตำบลช่อแฮ เพื่อให้ความเห็นชอบในการดำเนินการตามโครงการดังกล่าว ข้าพเจ้าจึงขอเสนอเรื่องดังกล่าวต่อสภาเทศบาลตำบลช่อแฮ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบในการขอพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติแม่กอดแม่สาย เพื่อดำเนินโครงการที่จัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ตามนโยบายรัฐบาลท้องที่ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ต่อไปครับ
แล้วก็เป็นที่ทำกินที่มีเจ้าของกรรมสิทธิ์อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเป็นยังไม่ได้มีสิทธิทำกินที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นพื้นที่เป้าหมายของกรมป่าไม้ แล้วมันก็เป็นโครงการที่ว่าจัดที่ดินทำกินให้กับชุมชนในเขตป่าสงวน ซึ่งได้ผ่านการสำรวจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผ่านคณะกรรมการจากทางจังหวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางจังหวัดเห็นชอบแล้ว และทีเนี้ย เนื่องจากพื้นที่อยู่ในเขตตำบลช่อแฮเพราะฉะนั้นก็ต้องมาขออนุญาตเจ้าของพื้นที่คือต้องผ่าน สภาของ
ตำบลช่อแฮคนหนึ่ง เห็นท่านนายก แถลงนโยบายเมื่อสักครู่ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายด้านการศึกษา ศาสนาศิลปวัฒนธรรม นโยบายด้าน โครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิตสาธารณสุขตลอดจนถึงการเมืองการปกครอง เราจะเห็นนโยบายทั้ง 6 ด้านนั้น ก็เพื่อที่จะ ก่อให้เกิดประโยชน์สุขกับพี่น้องประชาชน เราในฐานะที่เป็นคนทำงานอปท.นักการเมืองข้าราชการด้วยกัน ก็จะมีความสุขเมื่อเห็นพี่น้องประชาชน ได้มีความสุข ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้กำลังใจกับท่านนายกผู้บริหาร ข้าราชการเทศบาลตำบลช่อแฮทุกท่าน เพื่อที่จะ ดำเนินการสุขของพี่น้องประชาชน ให้ท่านนายกเทศมนตรีคณะผู้บริหารท่านสมาชิกสภา ข้าราชการทุกท่าน ได้ ปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของเทศบาล ตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับเทศบัญญัติและนโยบายที่ท่านได้แถลงไว้ เพื่อประโยชน์สุข ของพี่น้องเป็นสำคัญขอขอบคุณครับ
เชิญเชิญเชิญ
ถ้ารัฐบาลเปิดให้ซื้อต้องดูว่างบประมาณของเทศบาลเนี่ย จะมีพอที่จะซื้อให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ ถ้ามีเขาก็คงจะจัดสรรให้ครับ
ถ้าจะซื้อต้องจ่ายเงินหลายก็ครับนะซื้อวัคซีนนะ
ก็ตอนนี้ยังบ่รู้ว่าราคาวัคซีนเนี่ยมันเป็นราคาประมาณเท่าไหร่นะครับเนาะ ต้องดูว่า ถ้าเทศบาลมีงบประมาณเพียงพอ หรือบางที อบจ.มันอาจจะซื้อมาแจกก็ครับ ก็ต้องดูตรงนี้อย่างกำนะครับ
อ๋อดูความชัดเจนว่า
ครับดูความชัดเจนของทั้ง
คือราคาก็มีอยู่ของ
รัฐบาลทั้งอบจ.เนาะ ซึ่งเป็น ผู้ถืองบประมาณที่เยอะกว่าเทศบาลนะครับ มีเดี๋ยวเนาะ
ก็ลดลงมาถึงไหนของแล้วครับของ
ก็วันนั้นก็มารณรงค์ไป 2-3 ครั้งแล้วครับ แต่แต่ละหมู่บ้านก็บางหมู่ก็ได้เยอะละ 70% บางหมู่ก็ยังบ่ถึงครับ
บางเตี่ยมีเจ้าบ้านมาแล้วก็ยามมีอีกอะเนาะปัญหา
ครับ บางครั้งปัญหาเจ้าบ้านอยากฉีดแต่ยาบ่มี หรือว่าอยากฉีดอีกยี่ห้อหนึ่งเนี่ย